ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทำธุรกิจกับดิไอคอนมา สาม ปีกว่า เน้นขายสินค้าเป็นหลักพยานฝั่งบอสพอเผย เหตุตัดสินใจทำนะครับ ก็อย่างที่บอกล่าสุดนะครับว่าทางนะครับทนายของบอสพอเนี่ยครับก็ได้มีการพานะครับคนที่ทำธุรกิจนะครับเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลในอีกมุมหนึ่งนะครับทำธุรกิจกับดิไอคอนมาในสามปี เน้นการขายสินค้าเป็นหลักพยานฝั่งบอสพอเผยเหตุตัดสินใจทำนะครับลองกินใช้มาก่อนได้ผลเลยลงมือทำยอมรับมีคดีความลูกค้าหลายคนตกใจนะครับวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรณีที่นายวิทูลเก่งงานทนายความของนายวรัตพลวรัตวรกุลหรือว่าบอสพอได้พาพยานฝ่า สองร้อย คนมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่ออยากให้ทุกคนเห็นข้อมูลในหลายได้ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นนะครับล่าสุดนายมอสพยานอีกคนหนึ่งที่ขายสินค้าของบริษัทดิไอคอนแบบออนไลน์กล่าวว่านะครับตนเริ่มทำธุรกิจนะครับบริษัทดิไอคอนมา สาม ปีกว่าแล้ว โดยเริ่มจากการลองใช้สินค้าลองกินลองใช้สินค้าก่อน ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ตนขายของออนไลน์มาก่อน แล้วหาสินค้าที่เข้ากับตัวเรากินใช้แล้วโอเค จึงตัดสินใจขาย และตนขายมานานหลายปีแล้วนะครับก็มีลูกค้าที่ซื้อกับตนตกใจและตนก็ไม่ได้ไปชักชวนอะไร แล้วถ้าตนกินแล้วนะครับไม่เห็นผลก็ไม่ขายอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่าอันนี้ก็คือข้อมูลนะครับที่ออกมานะครับส่วนพอเป็นคดีความนะครับก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการขายสินค้า เพราะตนใช้กับตัวเองในการดูแลลูกค้า อาจจะแค่ตกใจกับกระแสข่าว พอได้มีการพูดคุยอธิบาย ลูกค้าก็เข้าใจและลูกค้าส่วนใหญ่มีสินค้าที่กินใช้อยู่ตามปกติ ลูกค้าก็ตกใจเรื่องของอย.ของสินค้า ซึ่งตนได้อัปเดตข้อมูล โดยการนำไปเช็คในเว็บไซต์ของอย.เพื่อไม่ให้ลูกค้ากังวล ซึ่งส่วนใหญ่นะครับตกใจแต่ไม่ได้เลิกทานนะครับ ส่วนตั้งแต่เป็นคดีความนะครับที่ปิดแอดนะครับเปลี่ยนมาเป็นการสื่อสารแบบไลฟ์สด เพราะใช้ตัวเองในการขายสินค้า ทั้งนี้ไม่ได้กังวลกับเรื่องของสินค้า เพราะมีการตรวจสอบมาเป็นอย่างดี และยืนยันว่าสินค้าขายได้ และตนก็ขายมานานแล้ว ซึ่งการเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทดิไอคอนสามารถเลือกได้ว่าจะขายของหรือหาสมาชิก แต่เน้นการขายของเป็นแกนหลัก และส่วนตัวก็เน้นขายของและยังไม่เคยหาสมาชิกเปิดบิล และตนก็เน้นการขายของและดูแลลูกค้าที่ซื้อสินค้ามากกว่า อันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับของอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นพยานนะครับที่ทางนะครับทนายวิทูลเก่งงานนะครับได้เอามาให้กับทางบริษัท ดี เอส ไอ ถ้าให้กับทาง ดี เอส ไอ ได้มีการสัมภาษณ์นะครับก็ทั้งหมดชุดแรกเนี่ยยี่สิบ คน ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ ดี เอส ไอ เองอาจจะรับตรงนี้ไม่ได้หรือเปล่า และนะครับตอนนี้นะครับทนายวิทูลเองกำลังจะเตรียมนะครับข้อมูลของอีกส องพัน รายชื่อนะครับอีก สองพัน รายชื่อเนี่ยเพื่อที่จะให้นะครับข้อมูลและให้ ดี เอส ไอ ทำการสอบก็ต้องรอดูว่า ดี เอส ไอ จะมีความสามารถหรือเปล่าหรือว่าจะต้องให้มาสอบที่ ดี เอส ไอ หรือสามารถสอบได้ตามทุกโรงพักเหมือนกับที่ผู้เสียหายไปให้การหรือเปล่าแต่การให้การนะครับของฝั่งนี้นะครับจะเป๊ะไม่ได้ให้การเป็นแพทเทิร์นแต่เป็นให้การแบบตามความเป็นจริงซึ่งแน่นอนครับมันจะช้าอย่างมากๆครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ